TawanReview สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาคุยกันเรื่องศัพท์ RC วันละคำกันนะครับโดยปกติเนี่ยเวลาเราเข้าสนามเนี่ยเราก็จะได้ยินพี่ๆเขาคุยกันนะครับ ศัพท์นู่นศัพท์นี่ศัพท์นั่นแล้วเราก็เอ๊ะตกลงมันแปลว่าอะไรมันคืออะไร ทีนี้เราจะมาทำความเข้าใจกันนะครับว่าศัพท์ที่เขาว่าน่ะคืออะไร ผมจะทำเป็นคลิปสั้นๆนะครับวันละนิดวันละศัพท์พอนะครับแล้วก็ ฝากเพื่อนๆเนี่ยกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับจะได้ติดตามไปทุกๆวันนะครับว่ามีอะไรบ้าง ในวันแรกนะครับเราก็จะมาพูดเกี่ยวกับตัวของเครื่องบินก่อนนะครับ ในเครื่องบินนี่มีหลายจุดที่เราคุยกับ เพื่อนๆพี่ๆกันนะครับ แล้วเราก็เอ๊ะคืออะไรนะครับ วันนี้จะพูดถึงคำว่า aileron A I L E R O N นะครับ เราออกเสียงภาษาไทยว่า aileron แต่เวลาเราไปเมืองนอกไม่ได้ออกเสียงว่า aileron นะครับ มันจะออกเสียงอย่างนี้ครับ มาฟังกัน
Aileron.
Aileron
Aileron.
อ่าทีนี้มาฟังแบบช้าดูนะครับ
Aileron. Aileron.
Aileron หรือ aileron ที่เราเรียกกันนั่นเองนะครับ
Aileron.
เราเล่นเครื่องบินเนี่ยนะครับ เราเล่นเพื่อความสุขแล้วก็เพื่อความสนุก เราเรียก aileron แล้วเราเข้าใจ หรือเราจะเรียก aileron แล้วเข้าใจเนี่ยก็ใช้ได้ทั้งคู่นะครับ aileron หรือ aileron คืออะไรนะครับ เป็นส่วนที่อยู่บนปีกของเครื่องบินนะครับ ในเครื่องบินทุกๆลำเนี่ย มันก็จะมีตรงปลายตรงนี้ เราจะเห็นว่ามันสามารถเปิดปิดได้ ที่เราเรียกกันว่าบานพับนะครับ ตัวนี้อยู่ปลายตรงนี้ ถ้าเป็นปีกเครื่องบินที่ใหญ่ขึ้นนะครับ อันนี้เป็นปีกของเครื่องบินเทรนเนอร์นะครับ เครื่องบินเทรนเนอร์เนี่ยก็จะมีอยู่ตรงส่วนนี้ นี่ นะครับ ตัวนี้ติดตัว servo เข้าไปแล้วนะครับ ก็จะมีด้านขวาแล้วก็ด้านซ้าย aileron หรือ aileron นะครับ จะมีอยู่ทั้งสองฝั่งนะครับ ซ้ายกับขวา จะมีทั้งขนาด เล็กและขนาดใหญ่นะครับ กรณีที่เป็นเครื่องบินขนาดเล็กนะครับ หรือเป็นเครื่องบินเทรนเนอร์เนี่ย aileron ก็จะนิดเดียวเองนะครับ แต่ว่าจะยาว ในขณะที่เครื่องบิน สาม ดี นะครับ นี่คือเครื่องบิน สาม ดี aileron เนี่ยไซส์จะใหญ่เท่านี้เลย จะใหญ่มากนะครับ หน้าที่ของ aileron นะครับ ทำหน้าที่ให้เครื่องบินเนี่ยเอียงตัวไปในทิศทางที่เราต้องการ ในรีโมทคอนโทรลของเรานะครับ โดยทั่วไปมาตรฐานเนี่ย ของบ้านเราเนี่ยเราจะเล่นตัว aileron หรือ aileron เนี่ยที่ตัว stick ตัวนี้นะครับ เราจะโยกซ้ายหรือโยกขวา ที่เราบอกเอ๊ะเลี้ยวขวาเราโยกไปทางขวา เลี้ยวซ้ายโยกซ้าย แต่ความจริง aileron เนี่ยไม่ได้ทำหน้าที่ในการเลี้ยว แต่ทำหน้าที่ในการเอี้ยวตัวหรือเอียงตัวของเครื่องบิน ยกตัวอย่างเช่นนะครับ สมมุติว่าถ้าเราดัน aileron ไปทางซ้ายตัวนี้นะครับ พอดันไปทางซ้ายเนี่ย ถ้าเรากำลังบินเครื่องบินอย่างนี้อยู่ แล้วดันซ้ายนะครับ ซ้ายอยู่ข้างไหนครับ นี่ข้างขวา นี่ข้างซ้าย เครื่องบินก็จะเอี้ยวตัวแบบนี้ ตัว aileron ตัวนี้มันจะยกขึ้นนะครับ พอยกขึ้นปุ๊บ ตัวเครื่องบินก็จะเอี้ยวตัว สมมุติถ้าเราดัน aileron ไปทางขวานะครับ คืนนะครับ ยกโยกไปทางขวาแทน ตรงปลายปีกบานพับเนี่ยจะยกขึ้น เครื่องบินเนี่ยก็จะเอี้ยวตัวมาทางทิศนี้ ขวา เวลาที่เราบินตรงๆนะครับ เครื่องบินบินตรงๆเนี่ย แล้วเราโยก aileron ไปทางซ้ายก็จะเป็นแบบนี้ไปทางขวานะครับ มันก็จะเป็นทิศทางนี้ หน้าที่ของ aileron เนี่ยทำหน้าที่ให้ตัวเครื่องบินเอี้ยวตัวนะครับ แต่ที่เวลาเราเลี้ยวได้เนี่ยนะครับ เราจะใช้ตัว elevator ตัวนี้นะครับในการช่วยในการเลี้ยว ซึ่งเดี๋ยววันพรุ่งนี้มาดูกันว่า elevator คืออะไร วันนี้ไปก่อนนะครับ อย่าลืมฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน บินให้สนุก TawanReview สวัสดีครับ